งามคัก พี่น้องจ๋า เด้อ FC มาถือกระสอบซอยเนี่ย เก็บผักขมฝรั่ง FC จ๋า งามคักงามแน่ เป็นป่าอึ้งตึงอยู่ บ่ได้ปลูกได้ฝังอีหยังพี่น้องพุ่น แม่นเบิด เก็บรัวๆเลยนี่ เก็บรัวๆเลย คักหลายแน่ เขาก็เว้าเนาะ แล้วเพิ่นไถเขาเจ้าเฮ็ดนี่เขาเจ้าสิเกตออก เกตออกมันจะเป็นป่า เกตเขาเจ้าสิปลูกบ้าน เพื่อนบ้านพวกคนนี่แหละพี่น้องจ้า บ้านติดกัน งามคัก คุณน่ะ มีแต่ป่าผักขมพี่น้องจ้า สิหาเก็บเอาแตะบงงามๆเนาะ ผักขมนี่มีสองสายพันธุ์พี่น้องผักขมนี่ สายพันธุ์ขาวกับอันนี้ ตะกี้เขาก็มาเก็บกินตอนนี้แหละทุกปีทุกปีตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ด YouTube ก็เลยพี่น้องเพราะว่า มันเป็นป่าเนาะเป็นป่าแล้วมันมาไถปีนี้แหละนี่ ไถปีนี้แล้วเพิ่นก็เลย เพิ่นสิปลูกบ้าน เพื่อนบ้านนั่นแหละ หลายคัก ไถสุเบิ่งพี่น้องเก็บเอาอัน พอได้เป็นนี่ยามเบิดเขาก็มาเอาอีกได้เพิ่นบ่มาไถถิ่มใหม่อีกนี่ เพิ่นว่าเพิ่นสิเกตแล้วเด้ เกตอีกว่าซั่นเด้เพราะหน้าแล้งแล้วเพิ่นสิปลูกบ้านว่าซั่นเด้เพิ่นว่า พ่อใหญ่อันว่า เก็บไว้ งามคักพุ่นแม่นเบิดพี่น้องอึ้งตึงอยู่มีแต่ป่าผักขม แบบธรรมชาติ เก็บเอาดอนไม้อีก งามคักงามเนี่ยพี่น้องจ้าคุณนะ มีแต่ป่าผักขมพี่น้อง เบิดเราจึงมาเก็บเอาไม้ก็ได้ดอกพี่น้องจ้า เก็บเอาดอนนั่นพุ่นแม่นเบิด ยังบ่ได้ปลูกเนาะแต่อ่อนซ่อนให้พี่น้อง พุ่นนะ เบิดกินแล้วก็ยังมาเก็บเอาไม้อีก ไปเก็บเอาดอนนั่นแล้วก็สิพอแล้วพี่น้องจ้าหลายแล้วได้หลายแล้ว ไปเก็บเอาดอนนี่อีกจักหน่อยตื้มกัน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาถือถุงซอยกันกับ เมลี่ หลายคักอีหลีที่พี่น้องมันแต่ป่าผักขมบ่ได้ปลูกเด้พี่น้องมันเกิดเองเว้าอีกก่อน ฝนรินแล้วพี่น้องจ๋า แห้งเก็บแห้งอันแห้งเก็บแห้งอันเพิ่นนี่นี่ พูดน่ะ แห้งเก็บแห้งเพิ่นเป็นหา เป็นหนึ่งอุ้ยอ่อนอัวรัวอยู่หุ่น อึดบ่อยาก หลายคัก กินเบิดซะก่อนเบิดแล้วจังเฮาจังอัน เฮาจังมาเก็บเอาอีกเนาะพี่น้อง เก็บไปแล้วไปแช่น้ำไว้นั่นแช่ไว้โดนเกิน นานเกินได้มันก็บ่ได้กินบ่ทันก็สิเน่าคือเก่านั่นแหละมันอยู่ใกล้ๆเฮียนมึงดอก ใกล้ๆบ้านนึงไว้เนาะ ของเพื่อนบ้านเพื่อนพี่น้องจ้ะ เพื่อนบ้านเพิ่นสิปลูกบ้านโอ้ยขอญาตบ่หยังดอกว่าเขาสิเว้าดูขอญาตเพิ่นมาไถถิ่มเพิ่นว่าเพิ่นสิไถแล้วอัน เพิ่นหน้าแล้งมันก็สิไถแล้วเพิ่นสิปลูกบ้านว่าซั่นเพิ่นเอาเสาลงเพิ่นนะ ก็สิได้เก็บอีกบ่นี่หือ ไปเก็บเอาดอนนั้นก็สิพอแล้วบัดนี้ ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งจ้ะ อ่อนซ่อน หลายคักหลายเนี่ย ลมพี่น้องว่าหั่นมันฝนตกฝนลิ้นบัดนี้มันมาล่มมาที่นี่ เก็บต่อ เป็นป่าเป็นนานอยู่พี่น้องพุ่นนะ มีแต่ป่าผักอันเดียวจ้ะ เก็บเอาอยู่ดอนนี่ก็บ่บีดบ่ไหวดอก ล่มคักล่มแน่ งาม ไปลวกไปนึ่งไปแกง ไปผัดก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องจ้ะอุ้ย แต่ผักอันเดียวโลด ขมฝรั่ง อุ้ยอ่อนซ้อนนี่พี่น้องจ้ะ แม่นเบิด ขอยเราไปจากคำสิเก็บข่อยอ่อนซ้อนมันหลายหลาย ว่าหันมันฝนตกลิ้นมันเป็นลมบัดนี้ฝนเศร้าลิ้นแล้วเป็นลม เด้อ FC อยู่สมองสมองเอิ้นอีกก่อนมาเก็บผักน้ำกันจ้า ผักมีประโยชน์เด้อพี่น้องนี่นะ หลายคักคุณ ไปลวกไปนึ่งผักขมฝรั่ง เก็บไปแกกหมูกินน้ำตัวหลายปานนี้ หลายคักหลายแน่หาเอาแต่งามงามธรรมชาติพี่น้องงามบ่ได้ปลูกได้ฝังงามบ่ได้ปลูกได้ฝังงามบ่ได้สอกใส่ปอกใส่ปุ๋ย งามธรรมชาติ งามธรรมชาติ งามบ่ได้ใส่ปุ๋ย เก็บรัวๆเลยพี่น้องจ๋า แดดกำลังสิออก งามคัก กองไว้นี่ เด้อ FC มาพายถุงปุ๋ยซอยเนี่ย มาพายถุงปุ๋ยซอยยายเม่ในมือนี่ คุณนะ หาเอาแต่อันงามๆพี่น้อง แห้งเด็ดแห้งแตกดิถ้าเบิ่งได้มันนี่แตกคักกว่าเก่าเด้อบัดนี้ แตกคักกว่าเก่าเลยมันแห้งเด็ดแห้งแตก งามคัก นะผัดน้ำมันหอยพี่น้องจ้ะ ผัดจีหนึ่งใส่ปอกใส่ปลาก็แซ่บคือกันจ้ะ เท่านั้นแหละเนาะแกงเท่านั้นแหละ งามเลยจนบ่จะค้ำสิเก็บ อ่อนซ้อน งามแม่นเบิดพี่น้อง พอดีกินหักเปาะๆนี่ คลิปนี้ก็ พาพี่น้อง FC มาเก็บผักขมไปแกกหมู กินพี่น้องจ้า ไปแกกหมูคนกิน กินผู้เดียวบ่ไหวบ่เบิดดอกมันหลาย พาพี่น้อง FC มาเก็บผักขมฝรั่ง ขึ้นธรรมชาติ ผักมีประโยชน์ เนี่ยมีแต่ลำอุบอัวพี่น้องจ้า อ่อนซ้อน ขอจะว่าจะค่ำสิเก็บเลยพี่น้องมันหลายคักมันงามคักเนาะ ย่างในป่าผักขม ยืนงงอยู่ในดงผักขมฝรั่ง <laughs> โอ้ย พุ่น ลมมาแล้วบัดนี้ ว่าหั่นฝน สิบ่ฝนลงมาอีกซะบ่บัดนี้ เอา เก็บ ยายเมเก็บ เด้อ เอฟซี อยู่ซุหม่องซุบ่อน มื้อนี้ มาเอาผักขมไปลวก มาเก็บผักขมนำยายเม จักคำสิเว้าแล้ว จักสิเว้าอีหยัง เว้าหลายเพิ่นสิรำคาญแล้วล่ะเนาะพี่น้อง รู้สึกว่าเว้าหลายหลาย <laughs> งามคักงามแน่เว้ย เก็บรัวๆ เลย เขียวๆ แม่นเบิดพี่น้อง เก็บรัวๆ เลยจ้า งามคักเนาะพี่น้อง บ่จักคำสิเว้า ขอบคุณพี่น้องเอฟซีอยู่ซุหม่องซุบ่อนเด้อ ติดตาม Melly Happy <laughs> บ่ถิ่มบ่ปะกัน ขอบคุณซุน้ำมุกน้ำใจพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเก็บแต่ผักขมแล้วพี่น้อง พามาเก็บผักขมไป เอาไปสู่หมู่กิน ถุงปุ๋ยหนึ่งพละมื้อนี้ เก็บหักเปาะๆ เลย เป็นลำเป็นลำเลยนี่ เก็บทางพุ้นก่อนพี่น้อง หลายคักอีหลีเด้พี่น้อง ก็บ่จักคำสิเก็บ มันหลายคักอีหลี เป็นดอกแล้วนี่ เห็นได้ดอกเพิ่นนะนี่ อัน เว้าสู่เอฟซีฟังกัน โอ้ ย่านบ่ได้ดอกผักเมียอยู่เด้อ ปีนี้ มันก็สิได้เมียก่อนแล้วนี่ คิดว่ามันสิ้นเดือนนี่แหละ มันลูกสิปิดเทอมแล้ว ดอกผักก็ยังบ่ทันได้หอกได้แห้งอยู่พี่น้องจ๋า ดอกผักก็ยังบ่ทันได้แห้งอยู่ ทุกผักบ่ทันได้แห้งเด้อพี่น้องนี่ หัวแต่สิเริ่มเป็นดอกเป็นหมาก อีก 2 เดือน 3 เดือนพุ้นน่ะ จั่งสิแห้ง ยายเมย์ก็สิได้กลับไปก่อนซั้นแหล้ว บาดทีนี้ กลับมาพุ้นแล้วจั่งสิได้เก็บ เก็บไว้ ป่าผักขมฝรั่ง หลายคักเลยจนบ่จักคำสิเก็บพี่น้อง ย่างเลาะอยู่ ยืนงงอยู่ดงผักโขม ผัดกินแซ่บคักพี่น้องจ้าผัดนี่แซ่บแซ่บ เด้อ FC มาถือถุงปุ๋ยซอยในมือนี่ <laughs> ขอย่างนี้ตำแง่ปัก ขมฝรั่ง เด็ดนี่แห้งเด็ดแห้งแตก แห้งเด็ดแห้งแตกแห้งขึ้นเด้อพี่น้องนี่ งามคักงามแน่ หลายแล้วไปจะคำสิเก็บเนาะพี่น้องจ้ะ เก็บรัวๆเลย จังผลสิลิ้นอีกนี่ โอ้ย พอดีพอดีพี่น้องเป็นต้นเลยสิบ่ทันได้เพิ่นแตกเป็นอันนั้นเนาะ บ่ทันได้เพิ่นแตกเป็นอัน งาออกไปพอดีกินซ้ำนี่ แดดกำลังสิออก นะ งามคักงามเนี่ย อีพ่ออีแม่ข่อยออกมาซะแดด แดดออกมาแล้วพุ่น แดดออกมาแล้วพี่น้องจ้าอุ่นแล้วบัดนี้บ่หันลิ้นเด้ทั้งลิ้นทั้งครึ้มทั้งฝนตกโอ้ยสารพืชสารพือเอาอันนี้นำบ่ได้อากาศซุมื้อนี้ แดดออกแล้วบัดนี้ งามคัก โอ้ยแล้วเบิ่งครึ้มมาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งทางบ้านข่อยพู้นครึ้มมาแล้วพุ่น พุ่น ครึ้มมาแล้วครึ้มมาแล้ว ฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บ เพิ่นกำลังสิออกดอกคันออกดอกเพิ่นกินบ่แซ่บ งามคัก แดดออกมาละอุ่นแล้วเว้ยยายแม่ <laughs> ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็หนาวหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็แดดอยู่จั่งซี้ล่ะนี่ ไปก็ตัดตัดตัด ล้างล้างล้าง แช่น้ำให้มดให้แมงออก แล้วก็ผัดเลยพี่น้อง นึ่งก็แซ่บเด้อพี่น้อง ผักอันนี้มีวิตามินพี่น้อง ผักอันนี้มีประโยชน์จ้ะ พุ้นน่ะ งามงาม เกิดคักเกิดแน่ปานเพิ่นมาหว่านไว้เว้ย โพดกะโพด สิพอแล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายเติบบ่เด้นี่ สิสอบปุ๋ยแล้วเด้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก เว้าหยัง เว้าอีกก่อนพี่น้องจ้า มาเก็บผักขมไปปั่นสู่หมู่กิน เว้ากับหมู่อยู่จักหน่อย ยายเมย์กลับบ้านแล้วบ่มีผู้ไปเก็บผักมาสู่กินเด้หั่นดอก ผู้เขาเจ้าบ่ฮู้จักป่าจักไปเก็บเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ดงาน ยายเมย์กลับไปยามประเทศไทยแล้วบ่มีผู้เก็บให้กินเด้หั่นดอก ผู้ใดอยากผักหยังนี่ฟ้าวบอกเด้อ ซ่ายายเมย์ยังบ่ได้กลับหั่นดอก เว้ากันมื้อวานนี้ ก็เลยมาหาเก็บพี่น้องจ้า โอ้ย ข้อยอ่อนซ้อนบ่จะค้ำสิเก็บ เห็นบ่พี่น้อง แดดส่องแล้วเด้อบาดนี้ หักเปาะเปาะเลย ปานยัง ปานว่านั่งอันลกอันนั้นหญ้าไฮ่เนาะพี่น้องจ้า ปานนั่งลกหญ้าไฮ่ หลายคักหลายแน่ ตัวละถุงปุ๋ยข่อย ถุงปุ๋ยบักใหญ่เต็มพอดีละมื้อนี้ก็เลยนี่ เอ้า ว่าสิพอ ก็บ่ต้องพอมันดอก ยังเก็บยังเพลิน ยิ่งเก็บยิ่งเพลิน เอามาเก็บอยู่ฮ่มนี่จักหน่อยก็พอละบัดนี้ พออีหลีแล้วเนาะ เปาะเปาะเปาะ เกิดกระดอกกระเดียปานว่าหว่านไว้อะโลดเว้ย หม่องหนาๆเลยก็บ่จักคำสิเก็บ เพิ่นมาหาเก็บหม่องบางๆสิพี่น้อง เกิดหนาเลยก็บ่จักคำสิเก็บแหม หาเก็บหม่องบางๆ หม่องมันออกบางๆสิเนาะ งามคัก ไปพุ้นก็แม่นป่า พู้น แต่ป่าผักขม จุ่มนี่แหม พอละพี่น้อง จุ่มนี่ก็พอละจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้าจ้า งามคักเนาะพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะ งามงาม ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ แต่ผักขมฝรั่ง นี่พี่น้องอีกสายพันธุ์หนึ่งนะพี่น้องจ้านี่ เห็นบ่นี่ นี่ กินได้คือกันเด้อจ้าพี่น้อง สายพันธุ์นี่ก็กินได้แซ่บนี่ บ่คือกันเด้จ้ะ ใบเพิ่นจะบ่คือกัน นี่ อันนี้สิใบแหลมๆนี่ กินได้คือกันจ้ะพี่น้องนี่แซ่บ อีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะนี่ ผักขมมีสองสายพันธุ์พี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ